สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูโปรโกง damage นะหรือว่า hack damage นะอ่าส่วนจะดูยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยนะครับ แล้วคนนี้ก็น่าจะเปิดโปรมองทะลุด้วยนะครับเพราะเขาเห็นศัตรูผ่านกำแพงนะครับแล้วให้ทุกคนสังเกต damage ดีๆนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ damage ของเขานี้เท่ากันหมดเลยนะครับ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ damage สี่สิบนี้คือเท่ายิงหัวเลยนะแต่ kill feed ที่โชว์กลับกลายเป็นว่าไม่โดนหัวนะครับ ปืนที่เขาเล่นเนี่ยก็น่าจะเป็น ดี พี Upgrade นะครับ ถ้าดูลักษณะการวิวเนี่ยเป็นการมองผ่านบ้านนะครับไม่ได้มองออกทางหน้าต่างนะ แสดงว่าคนนี้เขาเปิดโปรมองทะลุมาด้วยนะครับ แล้วให้ทุกคนดูช็อตนี้ดีๆนะครับเล็งคนล่างแล้วลาก scope ไปยิงคนข้างบนนะครับ เป็นไงล่ะนี่คือคนที่ใช้โปรแกรมโกงนะครับหรือว่าพวกแฮกเกอร์นะ แล้วในช็อตนี้นะครับหัวยังไม่โผล่ออกทางหน้าต่างเลยนะขึ้น scope รอแล้วนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับรู้สึกว่าพวก hack damage หรือว่าโปรโกง damage เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับก็อย่าลืมชมการรบดูการเล่นของเขาดีๆนะฮะ ทุกคนดูดิครับ เอ็ม โฟร์ นี้ damage สามสิบเก้า เลยนะ kill feed ขึ้นว่ายิงไม่โดนหัวนะครับ นี่คือคนที่ใช้โปรแกรมโกง damage นะฮะหรือว่า hack damage นะ ถ้าดูจาก ไอ ดี นี้นะครับก็ เอ็ม โฟร์ น้ำแข็งอะนะ น่าจะเป็น ไอ ดี หลักนะครับที่เอามาใช้งานโปรแกรมช่วยเล่นนะหรือว่าโปรแกรมโกงการเล่นนั่นเองนะครับ สำหรับโปรโกง damage หรือว่า hack damage นี้มีค่อนข้างเยอะนะครับก็สังเกตดูดีๆนะ ถ้ามาเล่น snipe เนี่ยบอกเลยว่าโคตรเนียนนะครับ นี่ครับยิงโดนตรงไหน damage เท่ายิงหัวนะครับ โปรแกรมโกงแบบนี้ผมก็เจอมาเยอะเช่นกันนะครับ เดี๋ยวลงคลิปให้ทุกคนได้ชมกันอีกทีสำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปในช่องเราคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จะได้รู้ทันพวกแฮกเกอร์หรือว่าคนที่ใช้โปรแกรมโกง นี่ก็จะเป็นมุมมองของคนที่ใช้โปรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูมุมมองการเล่นในแมตช์กันบ้างดีกว่านะครับ ว่าโปรแกรมโกง damage นี้ เวลาเราโดนยิงนี้มันเป็นยังไงนะครับ
ไอ้โซ
โอเคเดี๋ยวเราชมพร้อมกันเลยนะครับ
ว่าตัวเล็กมาลองดิ
โดดร่มพี่แตงก็เล่นด้วยไม่ได้
โอ้เทพระเบิดมือด้วยอ่ะ น่ากลัว
โดนฟรีไฟ เออ ตัวตึงเลยนะ
คนมาไกลเลยอ่ะ
ยิงยิงบนรถอะ มึงเห็นปะขับรถอยู่แล้วก็กด
เออ กลับมานั่งเนี่ย
กดกดนั่งข้างหลังอะแล้วก็ยิง
นั่ง
แล้วยายไปไหน
อืมมันไม่เจอที่เราไง
เนี่ย
ที่มันยิงได้อะ
ไม้ครับ พี่ไม้ครับ พี่ไม้
เอา
โดดร่มไหมครับ
เอา เอาตรงๆนะเมย์เมื่อกี้
โดดร่มไหม
ตามเมื่อกี้อ่ะ ไม่ได้เปิดไมค์พูดพูดบนเครื่องนะคนไม้พิบไปหมดตาเนี่ยเปิดไมค์พูดบนเครื่องแท้ๆไม่มีชักตัวเลย
ここに物資があるよ。
บ้านนี้มันก็อยากจะเข้าเลยนะ
โดดมาแล้วได้ปืนแบบนี้น่าจะไม่มีคนนะฮะ
ลงไปลงไปไม่อยากเข้าลงไป
ปืนเคาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวเก็บให้
ใช่ก็ใช่ถูกต้องครับที่คนอื่นแต่เรา
เฮ้ยคนมัน
ตัวมีตัวมีตัวมีตัว
ปกติ ปกตินะครับ
โอเค ตอนนี้เพื่อนเราเจอคนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะดันไปช่วยเพื่อนนะ
ไอ้ไอ้ยา ปกติบ้าน ที่นอนเร็วแล้ว
อืมก็บ้าละ
กูไปกับพี่บอสพี่บอสบอกว่า โอ้ยแรงฟอร์มเล่นง่ายเจอแต่คนเล่นเป็น ยังไงอะด่าเขาเรียบร้อยไอ้เฮีย เล่นยากว่ะ
บ้านนี้
ก็เหมือนกันตอนกลับบ้าน
โอเคเพื่อนในทีมเราเจอตำแหน่งศัตรูแล้วนะครับ
ไม่เต็มที่หรอกไอ้เหี้ยเพราะ ความสนใจเราอยู่ที่บ้าน
กู
นอกจากจะอยู่ห้องอะอย่างกูถ้ากูอยู่คอนโดแล้วเล่น
รถมาเพื่อน
มีรถมานะครับ
บ้าน
ได้อยู่
ไอ้ยมีบ้านนี้ด้วย อุ๊ย อืม
โอ้
สัตว์เอ้ย
อยู่ชั้นหนึ่งเพื่อน
ชั้นหนึ่งเพื่อน ข้างนอกด้วย
โอเคครับ เดี๋ยวเราชาร์จเลยนะ
ไม่เอา
ในจังหวะที่ผมวิ่งชาร์จเมื่อกี้ทุกคนเห็นอะไรไหมครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกรอบหนึ่งนะ ทุกคนดูช็อตนี้ดีๆนะครับ ในช็อตนี้นะครับผมทำทรงเหมือนจะวิ่งออกซ้ายแต่ผมชิดกำแพงเข้ามานะครับ เมื่อกี้ทุกคนได้ยินเสียงปืนไหมคือมันยิงดักเหมือนมันรู้ว่าเราวิ่งชาร์จแล้วเราจะโผล่ตรงนี้นะครับ แล้วในระยะเท่านี้ ยูซี่สู้ลูกซองไม่ได้นะครับ แล้วในช็อตนี้ทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหมครับผมโดนลูกซองเต็มๆแต่เกราะไม่แตกนะครับพอดูที่ kill feed อีกทีนึงนะครับก็ไม่ได้โดนยิงหัวนะแต่ damage ที่โดนเนี่ยเหมือนกับว่าโดนยิงหัวนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับนี่คือคนที่ใช้โกง damage นะครับหรือว่า hack damage นั่นเองนะครับ
อือหืออือหือ
เนี่ยยอใส่ชาร์จอ่ะ
เอ้าบ้านหนูก็ยิง
เรียบร้อยครับเก่งขนาดไหนเจอโปรแบบนี้ยังไงก็ไม่รอดนะครับ เกมนี้คนที่ได้กินไก่ก็น่าจะเป็นตี้นี้นะครับ
เอื้อ ตอนที่เจอที่ตึงขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยโอ้โห คิวเดสหกมันก็ไม่ธรรมดานะ
พอมาดู kill death เนี่ยตัวนี้ kill death หกนะครับ ดูเพื่อนเขาดิ เพื่อนเขาก็ปกตินะครับ ก็น่าจะมีแค่ตัวเดียวที่ kill death เยอะกว่าเพื่อนนะฮะ นี่นะครับคนที่ใช้งานโปรแกรมช่วยเล่นหรือว่าโปรแกรมโกงนะครับ อ่าพอเราเจอคนที่ใช้งานโปรแกรมช่วยเล่นนะครับเราก็สามารถ report ผ่านตัวเกมได้เลยนะครับ สำหรับคนที่ใช้โปรแกรมโกงประเภทนี้นะครับ replay มันจะแปลกๆอยู่นะก็คือเราได้รับ damage หนึ่งร้อยนะครับแต่ตรงตัวละครที่เราได้รับ damage เนี่ยไม่เห็นจุด damage นะฮะทีแรกผมคิดว่า replay มัน bug นะแต่พอย้อนดูคลิปเท่านั้นแหละนะครับอ๋อมันไม่ bug แล้วนะครับนี่คือโปรโกง damage นะครับโอเคเดี๋ยวเราดูในมุมมองของคนที่ใช้ hack damage อีกทีนึงนะครับ ถ้าเราสังเกตการวิวของเขานะครับเหมือนกับตอนต้นคลิปเลยนะก็คือวิวทะลุบ้านนั่นเองนะครับ ในช็อตนี้นะครับผมกำลังจะวิ่งชาร์จนะตอนนี้ผมยังไม่น็อกนะครับอันนี้คือ replay นะแต่ดูในมุมมองอีกคนนึงนะครับ เนี่ย แล้วในช็อตนี้ทุกคนสังเกตกระสุนลูกซองดีๆนะครับ คือแบบกระสุนลูกซองมันไม่กระจายเลยเหรอ ตอนนี้ทีมของผมเหลืออยู่อีกหนึ่งคนนะครับดูนะครับ เหมือนเขาวิ่งใส่แบบรู้ตำแหน่งศัตรูเลยนะครับ นี่ครับ ยิงยังกับจับวางเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลของคนนี้กันบ้างดีกว่านะครับ พอเราเข้ามาดูใน ไอ ดี ของเขานะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า ไอ ดี ของเขานั้นโดนรีลังแล้วก็โดนแบนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เนื่องจากเขาใช้โกง damage โอเค เดี๋ยวเราขอดูสถิติของเขาสักนิดนึงนะครับ ว่าคนนี้เขาเก่งจริงหรือเปล่านะครับ นี่ครับทุกคน รู้สึกว่าเขาเล่นไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แมตช์นะฮะ นี่คือคนที่โกงการเล่นนะครับ ใช้โปรแกรมช่วยเล่นเล่นไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แมตช์ถึงโดนแบนนะครับ โอเค เดี๋ยวดูสถิติก่อนหน้านี้นะครับ ซี สอง เอส ห้า คิว เอส สี่ นะครับ อันนี้อาจจะเป็นการไล่ยิงบอทหรืออาจจะเป็นการลองโปรแกรมช่วยเล่นก็เป็นได้ เดี๋ยวขอย้อนดูอีกนะครับ พอย้อนดูอีกทีนึงนะครับ อ้าว คิว เอส ของเขาทำไมเหลือหนึ่งเองนะครับ อ้าว หนึ่งจุดหก นะครับ ดูดิฮะ สำหรับคนนี้นะครับ คิว เอส เฉลี่ยเขาก็อยู่ประมาณหนึ่งนะ นี่คือฝีมือที่เขาเล่นจริงๆนะครับ ส่วนซีซั่นนี้นะครับ ที่ คิว เอส หก นี้ก็มาจากโปรแกรมช่วยเล่น และก็ไม่ใช่ฝีมือของเขาจริงๆนะครับ ถ้าเขาใช้ฝีมือเล่นจริงๆ ไอ ดี ของเขาก็คงไม่โดนแบนแบบนี้นะครับ รู้สึกว่าเหมือนเขาจะเก็บ rank คอนด้วยนะครับ พอโดนแบนเขาก็กลับมาที่ rank bronze เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ